สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านจ้า วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่หวานฉ่ำนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ หวานฉ่ำนะคะ โทรเบอร์นี้ add ไลน์เบอร์นี้นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้มีบอนสีสวยๆหลากหลายสายพันธุ์นะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปไล่ดูทีละกระถางนะคะ ทีละกระถางทีละต้นไปนะคะว่า ต้นนี้ชื่ออะไรแล้วราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ FC สักครู่นะจ๊ะค่ะด้านนี้เป็นอุ้มซับ
เรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์เนาะเรียกทรัพย์เท่าไหร่พี่ชำ
เรียกทรัพย์200จ้า
เรียกทรัพย์กระถางละ200 บาทนะคะผู้ชมต้นสวยแข็งแรงนะคะนี่ค่ะหลอดใหม่ออกมาแล้วนะ เรียกทรัพย์กระถางละ200 บาทจ้ะอันนี้นะพี่ชำ
หมอจินดา200ค่ะ
หมอจินดา200 บาทนะคะท่านผู้ชม
เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิ250ค่ะ
จ้ะ250 บาทจ้ะเจ้ากับจักรพรรดินะคะโอ้ยอันนี้ยิ่งสวยเลย
เลือดมงคลค่ะ
กระถางเท่าไหร่จ้ะพี่ชำ
เลือดมงคลกระถางละ150จ้ะ
จ้ะ150 บาท แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
วาสุกรีค่ะ
จ้ะ
วาสุกรีก็150จ้ะ
150 บาทท่านผู้ชม
อันนี้เป็นตับวีรชน
จ้ะตับวีรชน
ก็เริ่มจากจันหนวดเขี้ยว
จ้ะ
แล้วก็จันหนวดเขี้ยวนี่150ทองเหม็นทองเหม็นนี่200
จ้ะ
แล้วก็นายพันเรืองนายพันเรืองนี่150
จ้ะ
แล้วก็นายทองแสงใหญ่150จ้ะ
จ้ะนายทองแสงใหญ่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ทองแสงใหญ่
สวยๆเลยนะคะนายทองแสงใหญ่ร้อย
ค่ะทองแสงใหญ่แล้วก็พันเรือง
นะนายพันเลือง
นายพันเรืองนายทองเหม็น
นายทองเหม็น
นายทองเหม็นนายจันหนวดเขี้ยวอันนี้ถือว่าเป็นตับวีรชนค่ะ
นายจันหนวดเขี้ยว ค่ะเศรษฐีสุพรรณค่ะพี่ฉ่ำกัดสีสวยมาก
เศรษฐีสุพรรณนี่150จ้ะ
150 บาทกัดสีสวยๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะฟอร์มใหญ่ค่ะ
สวยๆจ้ะ150 บาทแล้วตัวนี้ชื่ออะไรพี่ฉ่ำลืมชื่อ
อันนี้ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> อะไรเนาะลืมชื่อไปละ
อะไรป้าแมวก็ไม่รู้จัก
150 150อ่ะ
150 เดี๋ยวไปฉ่ำไปหาชื่อให้นะจ๊ะ
หามันมีชื่อค่ะเดี๋ยวหาชื่อให้
แล้วอันนี้นะกอเกตล่ะ
กอเกตนี่100จ้ะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชมกอเกต100
ค่ะกอเกต 100อัน
บาท ด้านนี้พี่ฉ่ำ
นี้แบ็คเพอร์แบ็คเพอร์ก็100ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ไกลทองไกลทองก็100ค่ะ
จ้ะ
ไกลทอง150
150 บาทจ้ะ
ไกลทอง 150แล้วก็สีปราดสีปราดก็150ค่ะ
จ้ะมี2-3กระถางนะคะ
สามกระถางค่ะ
จ้ะสีปาด 150 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะสวยๆเลยนะคะโอ้โหดูไก่ตัวงามตัวนี้สิสีมันแปลกๆพี่ฉ่ำ
สีปราด ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแผงหรือเปล่า
เท่าไหร่จ๊ะ
250ค่ะมีสองต้นในกระถาง
จ้ะ250 บาทนะคะ ไก่ตัวงามแผงนะ
อันนี้พญาเสวต300ค่ะฟอร์มกอค่ะ
จ้าโอ้โหนี่ใบเบ้อเร่อเลยแล้วก็อยู่ในกระถาง12 นิ้วด้วย
แม่กองค่ะ
จ้ะแม่กองเท่าไหร่เอ่ย
แม่กองฟอร์มนี้500ค่ะ
500 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีดอกแล้วนะคะ มีดอกแล้วนะยังไม่ได้ พี่ยังไม่ได้บานเลยนะ500 บาท500 บาทแล้วพี่ฉ่ำยังไม่ได้คุยเรื่องค่าส่งเลยพี่
ค่าส่งเหมา70ค่ะ
จ้ะ
ทุกกระถางค่ะทุกกระถางทุกกระถางที่ขายนี่ค่าส่งเหมา70 บาทค่ะ
จ้ะ
จะเอากี่กระถางก็70ค่ะ
แล้วตัวนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ลูกไม้ค่ะ
จ้ะโอ้โหลูกไม้แบบเนี้ยเขาจะกัดสีสวยมากแล้วอยู่ในแดดร้อยได้นะจ๊ะท่านผู้ชม
แดดร้อยฝนร้อยค่ะ
จ้ะเท่าไหร่พี่ฉ่ำกระถางนี้
อันนี้500ค่ะ
500ท่านผู้ชมค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะ
ลูกเยอะมาก
ลูกเต็มเลย
<laughs> แล้วก้านดำแข็งแรง
จ้ะ
ก้านดำลูกไม้ก้านดำ
จ้ะ
กัดเม็ดชมพูกระดูกดำ
แล้วปลาบู่นี่ล่ะ
ปลาบู ปลาบูนี่
ฟอร์มกอเลย
ฟอร์มกอนี่350จ้ะ
จ้ะ350 บาทนะคะปลาบู่นะ ยกกระถางเลย ชายชนพี่ฉ่ำ
ชายชน200ค่ะ
จ้ะกระถางละ200พี่ฉ่ำแนะนำได้จ้ะ
ชายชน200แล้วก็จะเป็น เวทมรกตเวทมรกตไซส์นี้ไซส์ใหญ่นี่400
จ้ะ
บาทจ้ะ
จ้ะ 400 บาทมี3กระถางเนาะ
มีสองกระถางเพราะอีกกระถางหนึ่งเขาจองแล้วเหลือสองกระถาง
มี 2กระถาง อ๋อจองแล้วโอ้ยสวยมากมันด่างจริงๆเลยด่างสวย
เวทมรกตด่างสวยค่ะด่างสวยมาก
นายทองเหม็นไซส์ใหญ่อ่ะ
ไซส์ใหญ่นี่อยู่ที่ อันนี้อยู่ที่350ค่ะ
จ้ะแล้วอุ้มซับแล้วพี่
อุ้มซับอันนี้ไซส์เล็กนี่อันนี้อยู่ที่400ค่ะ
400 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่อุ้มซับไซส์ใหญ่เป็นแบบนี้จ้านี่
ค่ะ ไซส์ใหญ่หลอดใหญ่กำลังมาอันนั้น600ค่ะ
600 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะอุ้มซับนะคะ จ้ะเอาถังนี้ก่อนพี่ชำ
อันนั้นลูกไม้ลูกไม้อันนั้น200ค่ะลูกไม้
จ้ะ จ้ะ
อันนี้จะเป็นสีกาญจนาสีกาญจนานี่150จ้ะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เทพดาราปะ
จ้ะ
เทพดารานี่ก็200เทพดารา 200คุ้มทรัพย์
จ้ะ ต้นนี้จ้ะ
คุ้มทรัพย์นี่ คุ้มทรัพย์นี่200ค่ะ
จ้ะแล้วต้นนี้อ่ะนางผิวป่ะ
พันวัง
พันวังเท่าไหร่พี่
พันวังพันวังพันวังนี่200มีหัวค่ะ
จ้ะ200 นะคะมีหัวแล้วหน้าเมืองนนท์ป้ายสวยๆอย่างนี้ล่ะ
ไม้มีหัวค่ะมีหัว นั้นน้ำเมืองนนท์ตัวนั้นก็200ค่ะ
ป้ายมาแล้วนะท่านผู้ชม
ป้ายค่ะป้ายนิดนิด
นี่นะคะ 200 บาทมาป้ายแล้วนะณเมืองนนท์200
อ่า
บาทจ้ะ
อ่าฮะ
จ้ะแล้วต้นนี้ค่ะพี่ฉ่ำ
บันดาลทรัพย์บันดาลทรัพย์300จ้ะ
จ้ะ
อันนี้วิชุดาวิชุดาอันนี้เขา มันไม่แน่ใจเท่าไหร่ก็300
300จ้ะ
ไซส์ใหญ่300อันนี้ลูกไม้ลูกไม้นี่ ลูกไม้นี่250ค่ะ
250 บาทสวยๆเลยนะแล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อันนั้น อันนั้นจะเป็น อะไรอ่ะหลวงราชเสน่หา
จ้ะ
หลวงราชเสน่หาอันนี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่อยู่ตรงนู้น
อ๋อไซส์อะไรอยู่นู่นเนาะอ่ะแล้วต้นนี้ก่อนต้นนี้ก่อนจ้ะ
ไซส์ใหญ่อยู่นู้น สีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์ต้นนี้400ค่ะ
จ้ะ
มันมีต้นเล็กต้นเล็กอยู่นู่น
เดี๋ยวเราดูต้นเล็กด้วย
อันนี้วิชุดาไซส์ใหญ่นี่500
จ้ะ
ไซส์ใหญ่นี่นางยักษ์วิชุดาค่ะไซส์ใหญ่มีไซส์เล็กให้ค่ะ
จ้ะ
อันนี้แต่ไซส์ถ้าไซส์นี้500
เราดูไซส์ใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูไซส์เล็กเนาะ
<laughs>
จ้ะต่อมาด้านนี้ค่ะ
อันนี้ตุลาการตุลาการนี่600ค่ะ
จ้ะ600 บาทนะคะท่านผู้ชมแล้วด้านในเป็นไม้แยกหน่อ
ค่ะ ค่ะไม้แยกหน่อลูกไม้ค่ะลูกไม้นั่น250ค่ะ
จ้ะ 250 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูอีกด้านหนึ่งจ้ะ
ไซส์ใหญ่ค่ะ ไม้แยก สวย
โอ้โห ปีกกินนารีไซส์ใหญ่เลยไซส์ เบ้อเริ่มเลย กระถางอยู่ทาง12ไหมเนี่ยพี่ฉ่ำ
12
12หรือ15วะ
แดดร้อยฝนร้อยค่ะ ไม่ใช่ไม้ในตู้ ไม้นอกตู้แดดร้อยฝนร้อย 2,000ค่ะ
จ้ะ เท่าไหร่เอ่ย 2,000 บาทนะคะ กระถางนี้นะ
ไม้ข้ามปีมีหัวค่ะ
จ้ะ
ไซส์แข็งแรง
จ้ะ 2,000 บาท
ไม้ข้ามปีมีหัว
สวยมากสวยมากเนี่ยพี่ฉ่ำจัดดีๆนะเป็นฟอร์มกอไปประกวดได้นะ
อ่า ค่ะเขาว่าเพราะว่าไม้ที่เขานิยมประกวดจะเป็นไม้โบราณเขาจัดฟอร์มง่าย
ใช่เพราะว่า ใช่ใช่ เนี่ยพี่ฉ่ำจัดตั้งเลยมันจะสวยค้ำไปเลยพี่
อันนี้ไม่ได้ค้ำถือว่าเราถือว่าเขาแข็งแรงเราก็เลยไม่ได้ค้ำเขา
จ้ะ แต่พูดถึงถ้าประกวดพี่ฉ่ำประค้ำเลย
แล้วอันนี้
อาจจะได้ที่หนึ่งของเราก็ได้
<laughs> อันนี้ กวนอิมเหรอ
จ้ะ
กวนอิมฟอร์มกออันนี้เอาไป600ค่ะ
จ้ะ
ฟอร์มกอ600
ด้านนี้จ้ะ
อันนี้ไม่ขายอันนี้เขามีลูกเยอะ
ไม่ขาย จ้ะจ้ะ ค่ะมาเป็นปลาบูด้านนี้จ้ะ
อันนั้นกระถางละ100 ค่ะ
จ้ะทุกกระถางใช่ไหมพี่ฉ่ำ
ค่ะทุกกระถางยกเว้นกระถางใหญ่นะคะแต่อันเล็กๆนี่กระถางละ100 บาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะ แต่ก็สวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เบบีนะคะนี่นะ
ค่ะไม่ใช่เบบีค่ะ
100แล้วกระถางนี้นะพี่ฉ่ำ
กระถางนั้นเอาไป150จ้ะ
150 บาทจ้ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ เจ้ากรุงลงกาปะจำไม่ได้ละ เป็นฟอร์มกอ
จ้ะ
อันนี้เอา250ค่ะ
จ้ะ
สวยๆเลยเจ้ากรุงลงกา
จ้ะสวยๆละ
อันนี้เพชรพันล้านเพชรพันล้านนี่150
จ้ะ
ไม้แยกหน่อนะคะตัวนี้
จ้ะ
อันนี้ มงกุฎเพชรมงกุฎเพชรนี่150
จ้ะ
อันนี้
สาวสันกำแพง
สาวสันกำแพงนี่200มีไซส์เล็กนะคะ
จ้ะ
ไซส์เล็กจะมีอยู่
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนพี่ฉ่ำ
อันนี้เท้าลำไผ่ป้ายสวยๆฟอร์มใหญ่ๆ เท้าลำไผ่นี่
เท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่ดีเท่าไหร่
<laughs> สวยๆเลยพี่
<laughs> เออสวยๆอย่างนี้ขอ250
จ้ะ250 บาท
250
โอ้สวยมากแล้วต้นนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ยสวยจังเลย
อันนี้ ใช่ใช่อันนี้ก็250 จ้ะเท้าลำไพค่ะเท่ากันค่ะ
แต่เท่ากันเนาะ แต่มันยิ่งป้ายเลยเทพเทวา
อันนี้เทพเทวาเทพเทวานี่ขอ350ค่ะ
จ้ะป้ายสวยเลย
ค่ะป้ายสวยใบใหม่หลอดใหม่ป้ายสวยมาก
อืม
อันนี้จำชื่อไม่ได้
จ้ะ
แต่สวย
จ้ะ
จำชื่อไม่ได้อันนี้200
จ้ะ
แล้วตะเคียนทอง
จ้ะ
ตะเคียนทองนี่ก็200มีสองกระถางตะเคียนทอง
จ้ะ มีสองกระถาง
ไม้เก่าค่ะ ไม้เก่า
ชินบัญชร
อันนี้ชินนบัญชรก็200ค่ะหน้าออกมานิดๆละ
จ้ะ สวยและชมพู
อันนี้วังทอง
จ้ะ
วังทองไซส์ใหญ่ๆแบบนี้200ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้
พระนครไงพี่ชำ
พระนครนี่ทุกกระถาง150
โอ้ยใบกลม
ค่ะใบกลมใบกลมป้าย
สวยๆเลยเนาะ
ทั้งกลมทั้งป้ายถือว่าได้
ผ่าสุดยอดมากเลยเนี่ย
สุด
150ใช่ไหมพี่ฉ่ำ
150ทุกกระถางค่ะ
จ้ะแล้วมาเป็นไก่ทองจ้ะ
ไก่ทองประเสริฐป้ายสวยๆแล้วไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ขออยู่ที่250ค่ะ
จ้ะ
ไก่ทองประเสริฐป้ายนี่อันนี้ป้ายสวยมากป้าย
จ้ะ ใช่ใช่ครับแล้วก็รถใหม่ก็มาแล้ว
ครึ่ง รถใหม่มานี่แดงมาเลย
จ้ะสวยสวยแล้วพันดาวก่อนจ้ะ
พันดาวนี่150ค่ะแล้วก็อันนี้มัคควานนี่150ค่ะทุกกระถาง
จ้ะ 150 บาทนะคะท่านผู้ชม
อันนี
สาวสันกำแพง
้ สาวสังไซส์เล็กอันนี้100
จ้ะ
แล้ว
หลวงราชเสน่หา
หลวงราช100แล้วก็จอมทัพ100
จ้ะมีสองกระถาง จ้ะ
แล้ว
หนุมาน
หนุมานนี่ก็100 ค่ะไซส์ใหญ่ค่ะ
จ้ะ นี่นี่เลยพี่จำ
อันนี้กำแพงแสน
จ้ะ
อยู่ที่150ค่ะไม้แยกหน่อค่ะ
150 บาท โอ้โหต่อมาเป็นธาตุบางแก้วสวยๆเลยเท่าไหร่พี่ชำ
ธาตุบางแก้วนี่300ค่ะ
จ้ะ
หน้าสวยมาก
สวยมากหน้าชมพู
ชมพูมาก
และอันนี้อะไรเอ่ยพี่
อันนี้ สุชาดา
จ้ะ
สุชาดานี่150
จ้ะ
แล้วก็สีมหาโพธิ์ต้นเล็กนี่ก็150ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นหริกุลชัย หริกุลชัยนี่150ค่ะ
หริกุลชัย150 บาท
ค่ะไม้เก่าโบราณอันนี้พรพระล่วงพรพระล่วงก็150ค่ะพรพระล่วง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้ตะละแม่จันทาตะละแม่กุสุมากระถางละ150ค่ะ
จ้ะ
ตะละแม่จันทาจะมีอยู่2ต้นในกระถางนะคะ
อืม
อันนี้เป็นตะละแม่จันทา
ใบเขาจะผิดกันนะคะท่านผู้ชม
ใบผิดกันอันนี้จะออกแดงๆอันนี้จะออกชมพู
จ้ะเขาหูใบก็ไม่เหมือนกันเนาะพี่ฉ่ำ
ไม่เหมือนอันนี้นี่คือตะละแม่กุสุมาอันนี้ตะละแม่จันทา
จ้ะ จ้ะ
กระถางละ 150จ้ะ
จ้ะด้านนี้พี่ฉ่ำด้านนี้
บันดาลทรัพย์ค่ะบันดาลทรัพย์อันนี้300 บันดาลทรัพย์300ก็ไม้แยกหน่อค่ะไม้กระดูกดำก้านดำกระดูกดำ
จ้ะ จ้ะหนุมาน
อันนี้ตระกูลยักษ์ไม่ใช่หนุมานอันนี้คือยักษ์ปักหลัน
เหรอ โอ
ตระกูลยักษ์นะคะยักษ์ปักหลันนี่
้ จ้ะ จ้ะ
300แล้วก็
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ 300กุมภกัน 150อันนี้นางวิชุดาไซส์เล็กนี่250
จ้ะ จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชม
นี่คือตระกูลยักษ์
สนใจโทรหาป้าฉ่ำได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนี่ มีไก่ด้วยมีไก่ในไก่ฟอร์มโกนี่ไง
ไก่ฟอร์มกออันนี้200
จ้ะฟอร์มกอเลยท่านผู้ชมค่ะยกฟอร์มกอเลยนะคะ200ใหญ่ๆบึ้มๆเลย
200 200อันนี้ไก่ฟอร์มกอ
จ้ะแล้วอันนี้อะไรนะพี่
อันนี้ ไม่
เหมือนกวนอูนะตนตัดปีก
แน่ใจเหมือนกวนอูแต่เหมือนกวนอูแต่ไม่แน่ใจ
<laughs> จ้ะแล้วไก่ไซส์เล็กค่ะพี่ฉ่ำ
ไซส์เล็กนี่ก็100 100ค่ะ 100 100
101 นะคะ สุกสงวนล่ะ
สุดสงวนนี่ก็100ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นบอนสีบ้านพี่ฉ่ำนะคะสวยๆเลย แล้วก็หนวดฤาษีขายไหมนะ สวยเนาะ
ขายนะ
สวยเนาะ
ขายแต่ว่ามัน
ส่งยาก
จะแพ็ค ยากมันยาก
แพ็คยากแล้วรอต้นเล็กๆเนาะพี่ฉ่ำ
เพราะว่า อันนี้ชนมือได้
ใช่ใช่
แต่ถ้าพรมฤาษีมันค่าส่งค่าส่งมันจะแพงกว่าค่าต้นไม้
ใช่ใช่ใช่
พรมฤาษีอะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะยังไงก็โทรหาพี่ฉ่ำนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่70 บาทเนาะปลายทางมีไหมคะ
ปลายทางมีค่ะปลายทางบวกเพิ่ม30 ค่ะมีเก็บปลายทางด้วย
จ้ะก็คือปลายทาง 100 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่ฉ่ำนะคะนี่ สวยๆเยอะๆเลยค่ะ สวัสดีจ้า